มาแล้วคุณ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
กูวิ่งก่อนเลย
เรียบร้อย
โอเคครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับพี่ซาชีวิตรอดมอสชีวิตรอดมอสไงเอะไรเงี้ย
เฮ้ยเขาเปิดคลิปกันแล้วว่ะคุณผู้ชม วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแกล้งริกแอนมอร์ตี้นะครับมาแกล้งเขากันนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปดูว่าเป็นยังไงนะครับแล้วทำไมกูมีอะไรที่หางกูมี
เออโอเค
เอ
อะไรที่หางด้วย
ได้ยินเสียงเป็ด
๊ โทษโทษโทษพี่
เอ้ยเอ้ยเอ้าขโมยไม้ด้วยเอ้า
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยโอ้แล้วตีอีก
อะไรผมไม่ได้ตีเฮ้ยพี่ตีผม
เองตีพี่เมื่อกี้
พี่อะตีผมผมไม่ได้ตีพี่
เอ้า
ก็งง
อะไรพี่
อะไรวะน่ะ
ฮะ ไหน
เห็นอะไรไม่รู้
ไหน
วันนี้ผมจะมา
ไม่เห็นมีอะไร
ไม่รู้มันคืออะไรไม่รู้ไ
แบบ
ไหน
ม่รู้มันสีขาวๆ
สีขาวๆด้วยสีขาวๆแล้วนะ
อ๋ออะไรวะ
เนี่ยตัวอะไรอ่ะ
ผม
ผีมั้งผีมั้งพี่มดผีอะไรเงี้ย
ดีกัน
โคลนมั้งพี่อาจจะเป็นผีก็ได้พี่นี่ได้หินแล้วพี่ได้หินแล้วได้หินแล้วโอ้โอ้โอ้
นะคุณผู้ชมนี่ ผมเอาเลย เฟสปาแกล้งเขาได้ปะ
มีผีด้วยเหรอ
ปื
ไปไปไปผี
น
ไปลงนรกซะเถิดผีบ้า เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ย ผีอะไรเนี่ย
ไปไป
ใช่เหรออุ้ย
อุ้ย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 ไล่ผีไม่ได้ด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรียบร้อยเขาตายหมดแล้วเขาตายหมดแล้วเขาตายหมดแล้วทีวีไปหาทีวีไปหาก่อนทีวีไปหาทีวีไปหา
อะไรอ่ะ
ไปไป
มันคือตัวเหี้ยอะไรนะ
เดี๋
ไม่รู้พี่มันคือ
ยวผมจะนี่นะเดี๋ยวผมจะแกล้งนี่นะ
ไปลงนรกซะเถิด นั่นแหละ
ปุ๊บอ่ะไป ฮึบ
อุ้ย
<laughs>
ลิกเหรอ
ฮะลิก
วัดดี
คราวนี้มาเป็นตัวเลย
คือใคร
<laughs> มาเป็น
เฮ้ยหวัดดีด้วยหวัดดีหวัดดีอู้เย็ดเค
พูดได้ด้วย
วัดดีอยู่ดิ
หวัดดี มีอะไร
เราแกล้งว่าเขาเป็นหลานนะ
มีอะไรเหรอลิก
อยากให้ช่วย
ลิก ลิกมาอย่างนี้แล้วมอร์ตี้มาไหม
เออใช่
ตาอยากให้ช่วย
ไม่มา
ให้ช่วยอะไรล่ะ
มีอะไร
ให้ช่วยอะไรล่ะครับคุณตา
คุณตาริก
<laughs> ตาลิกไม่มา
ไม่ มีอะไรหรอก เบรเบรเบร
อ๋อมอร์ตี้ไม่มา
เบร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 ถามจะทับ
ไม่มีอะไรหรอกแบเอ้าคนส้นตีน
เอ้าไอ้ที่แก่นี่
ไอ้แกดี
ไอ้แก่นี่บอนตีนน่ะ
เอ็งพู
เออ
ด ว่าอะไรนะ
เปล่า
โอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับพอดีผมหมายถึงคน
โกกิมพูดโกกิมพูด
อยาก
แก่ข้างบ้านอะไรงี้เออ
ได้อะไร
ใช่ใช่
พูดมาอยากได้อะไรพูดมา
เขาแบบ พูดเสียงดังเปิดเพลงดังๆไงเอออะไรเงี้ย
อ๋อ อยากเปิดเพลงเสียงดังเลยเหรอ
อืมถูก
เออ
ได้
ไม่มีอะไรหรอก
อะไรไหมครับ
อยากได้อะไรพูดมา
อยากได้อะไร
อยากได้อะไรไหม
อยากได้แบบ
อยากได้อะไรไหม
ทุกอย่างที่เป็น Netherite อะ
ทุกอย่างที่เป็น Netherite ได้
มีไหมพอ
คือขอของได้เลยเหรอ
ใช่
ผมจะให้ Netherite เขาเลยนะคุณผู้ชม
เนี่ยโอ้โฮ
อยากได้ไอ้นั่นอะ อะไรปืนอะมีไหมมีปืนไหม
Netherite
โอ้ไม่เห็น Netherite เลยพี่
มีปืนเปล่า
มี
เฮ้ยมีจริงอะ
เฮ้ยมี
เราใช้ได้คนเดียวเราใช้ได้คน
เฮ้ย
โหดนะเนี่ยมีปืนนะนี่
เดียว <laughs> มัน
อ๋อ
เราใช้ได้คนเดียวด้วย
เป็น
อ๋อแล้วไม่แบ่งอ่ะ
ระบบ
เออ
สแกนด้วย ร่
อยากแบบนั่ง time machine อะไรเงี้ยมีไหม
องตูด
เออใช่
มันเป็นระบบสแกนด้วยร่องตูด
ไปต่างโลกไปต่างโลก อี
ซกมกจังเลยอ่ะ
อุ้ย
เออ
อุ้ย ไม่มีอะไรนะ
อุ้ยอะไรมันมีอะไร
อุ้ยอะไรอ่ะ
เขาอยากได้ netherite นะครับผมจะให้ netherite เขาจริงนะ
ไม่มีอะไรหรอไม่มีอะไรหรอ อะไรอ่ะ
อะไรวะเฮ้ย
นี่
เฮ้ยพี่เก็บเออ
อ้า
ได้ netherite ให้
ว
เฮ้ยเฮ้ย
netherite เขาจริงนะ
ขอ
ดาบ netherite ให้ไปด้วยแล้วก็ขวานนี่ทุกอย่างเลยโอเค
เออต้องอย่างงี้ดิ
นี่เอาไปเลยนี่ แล้วก็มีใครอยากได้ปืนอะไรนะเมื่อกี้อยากสร้างบ้านไหมอยากสร้างบ้านไหมถามดีกว่าอยากสร้างบ้านไหมอยากสร้างบ้านไหมอาหารอ๋ออาหาร
นี่ โอ้ยพี่ อาหาร เนี่ยอาหารเฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิ
เออขาดอาหารอ่ะ
เอออาหารปัจจัยหลักอ่ะเออ
โอเค โอเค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 มาผมให้อาหารก่อนผมให้อาหารก่อนนี่เลยไปเอาไปเลย
คือ มันก็ต้องสร้างไง
อ๋อไม่ต้องสร้าง
ไม่งั้นเราจะก็ไม่มีที่อยู่ไง
ได้
อ่ะพี่
โอ้โหเกมของแพงซะด้วย
ได้
อ๋อได้เลยเลย
งั้นรอแป๊บงั้นรอแป๊บงั้นรอแป๊บนะเฮ้ยนี่บ้านหลังนี้ได้ให้เขาได้นะโอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยงั้นรอแป๊บด้วยว่ะ
ผมขอทุบอะไรก่อนแป๊บนะผมขอทุบอะไรก่อนนะ
มีแบบให้ลงให้รอด้วย
อืมเขาจะเอาอะไรให้เราหรือเปล่า
<laughs> ไว้เขาจะอะไรให้เราอะเชโดตัวนะ
เออ
คุณปู่คนนี้
ตาสิ
โอ้อะไรนะ
อุ้ย
ปู่อะไรอะบ้าไปแล้วอะเก
เฮ้ย ไม่ต้องแล้วมั้งเจอบ้านนี่
อันนี้อะไรอ่ะ
ใช่ไหม
มันคืออะไรอ่ะ
บ้านอะไรเฮ้ยเฮ้ย
ใช่บ้าน
ใช่ดิ
อุ้ย
ไปเลยไปทุกคนเดี๋
อ๋อ
<laughs> ยวผมจะแกล้งเขานะเป็นไง
อบอุ่นไงพี่อบอุ่น
สวยไหม
เออมีเตียงเดียวอ่ะ
มีเตียงเดียวเหรอมีเตียงเดียวเหรอ
เอ้ยเชี่ยผี
มีเตียงเดียว
พี่เจอผี
เจอผีว่ะ
อุ้ย
พี่ผี ผีแตกไปดิ
คือตัวอะไรอ่ะ
ผีพี่
อ่ะมีเตียงเดียวเหรอมีเตียง
ผีอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะผีบ้า
เดียวอ่ะ มีเตียงเดียวมีเตียงเดียวอ่ะปุ๊บ
ถ้าจะผีบ้าพี่
ปุ๊บ ปุ๊บเตียงเดียวมีเตียงเดียวใช่ไหมอ่ะ
โอ้สามเตียง
เอ๊ะโอ้สามเตียง
สามเตียงสามเตียง
นอนกันสามคนเหรอเฮ้ยไม่เกี่ยวดิเองอ่ะออกไปออกไป
เออ
ใช่ <laughs> จะทำอะไรกันเปล่าเนี่ย
นี่บ้านเรา
ใช่พี่
<laughs>
This is a home
ไปออกไป
ใจ
my home
เกเรนะ
ทำอะไรกันเปล่าเนี่ย ใจเกเรนะบ้าบอคิดอยู่คน
<laughs>
เออ
เดียว
อ๋อเหรอ
พูดเรื่อยเปื่อย
อ๋อพูดเรื่อยเปื่อยพูดเรื่อยเปื่อย
เออ เอออยู่ดีก็จะมีคิมิโมโตะเสย
เรามี <laughs> อะไร
คิมิโมโตะ
จะให้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาระเบิดให้เขานะ
มีอะไรจะให้อะไรอ่ะ
อันนี้นี่
มีอะไรหรือเปล่าไหน
ทำไมใช้คำว่าเราอ่ะทำไมไม่ใช้คำว่า
ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
ลุงมีอะไรจะให้อะไรเงี้ย
ใช่ตาอะไรงี้
<laughs>
แก่แล้วยังไม่จับตัวอีก
ไหนวะ
อ้าว
ไหนๆๆขึ้นมาขึ้นมา
ได้แบบนะแบบนะ
เนี่ยขึ้นมาแล้วขึ้นมา เฮ้ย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 
อ้าว นี่ก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ย
ไม่เป็นไรพี่สองลูกผมไม่เป็นไรพี่ ไปมาไปมา
เอาดิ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 ยิง
เฮ้ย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 นี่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 มีเกาะกำบังนี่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 จุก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 เฮ้ยหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน
เอาดิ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  เดี๋ยวพี่ตะบอลเขาอยู่ไหนพี่ตะบอลเขาอยู่ไหนผม
จุกจุก
TP ไปหาก่อนผม TP ไปหาผม TP ไปหาก่อน เจอละเจอละเจอตัวละเจอตัวละ
พี่อยู่ไหน พี่อยู่ไหน
โอ้ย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 โรแมนจัดการมันอ้าว
อยู่ไหนพี่สะโพน
พี่ตายแล้ว
ตาโกรธละ
เอ้า
เอ้ยนี่ไง
เอานี่ไง
ตาโกรธละตาโกรธละ
<chuckles>
ทำไมสร้าง snowman ไม่ได้วะ
โกรธละ
มันยังไม่ได้แกะสลัก
อ๋อ
แล้ว
ลิกโกรธแล้วลิกโกรธแล้วลุงลิก
โกรธละ
ตาลิกโกรธอุ้ยอุ้ยมันวาร์ปหามันเอาปืนทะลุมิติอ่ะโอ้โหปืนทะลุ
ตา เอางี้
เอางี้
มิติ
อยากไป ตีมังกรไหม
เฮ้ยเอางี้อะไรอ่ะ
ไม่เอาอะไรทั้งนั้นอ่ะ
อยากไปตีมังกรไหมเอางี้อยากไปตีมังกรไหมเราจะถามเขานะเราอยากไปตีมังกรไหม
อย่ามายุ่ง จะตีมังกรไหม ไม่อยาก
ไม่อยากไม่อยากไม่เอาไม่เอา
ไม่อยากเฉยเลยอะไรนั้นอะไรนั้นอะไรนั้น
<chuckles>
ไปก็ได้ไปก็ได้
เออเออไปก็ได้ไปก็ได้เนาะ
โอเค
โอเคจะหลอกเราไปฆ่าผม
เอ๊ะ ไม่รู้ดิพี่
ไม่ไม่
ไม่ผมว่าเราจะตายเพราะมังกรก่อน
ไม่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  ครับเดี๋ยว
เอ๊ะ
อ๋อมาแล้ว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 
อุ้ยต่อทางต่อทาง โอ้ตาลิกไม่ใช่ต่อทางเลยแย่
ไปไปไป
เออต้องอย่างนี้ดิ
ไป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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว
พี่โอ้โหถ้ามี
ตาช่วย
snowball นะพี่โอ้โหง่ายเลยไอ้
เดี๋ยวตาช่วย
เดี๋ยวตาช่วยวะ
บอลเขาเนี่ย
อุ้ย snowman ที่อะไรเนี่ย
อุ้ย snowman โคตรโคตรโคตรวิลลี่จอนเลยพี่โคตรแย่เลยนี่ ตายไปดิ
นะครับเราจะตีไอ้พวกนี่หมดเลยนะผมบอกเลยว่าผมช่วยเขาได้เยอะมากๆจริงนะแบบอารมณ์จ้อนะเฮ้ยเอาตีไม่ติดเว้ย
นี่ตายพี่
ตีให้หมดปุ๊บ
นี่ไง snowball อ้าว
ที่เหลือก็แค่รอให้เขา จัดการนะครับ
snow block มันไม่มีนี่หว่า
สวยสวยสวยตาลิกทำดีตาลิก
โอเค
แย่
เฮ้ยผมว่าปืนนี้มันไม่เหมาะว่ะผมว่าเอาปืนนี้ดีกว่าปืนไหนมันเหมาะบ้างวะเฮ้ยผมว่าปืนไหนเหมาะบ้างวะปืนไรเฟิลนะไรเฟิลได้ปะ
ต้องอย่างนี้ดิ ปาหิมะใส่อุ้ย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 มันไปก็ว่าอยู่มันไปเจ็บจากอะไร
ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยวะ
เฮ้ย ขึ้นไปตีไม่ได้ต่อบล็อก
มันไม่เจ็บเลยมันไม่เจ็บเลยมันไม่เจ็บเลยวะ
อุ้ย
อุ้ย โดนบีบเกือบตาย
เอาดา
จริงพี่เฮ้ยเฮ้ย
บนี้ไป เฮ้ย
Slender Man
ดาบไอ้เหี้ยพิมพ์
ใช่ไหม
เอาดาบนี้ไป
ผิดดาบ
ไอ้
ดาบอะไรวะ
บล็อกทองเออฟักทอง
ไป เอาไป
ดาบอะไร
ถือไม่ได้
ถือไม่ได้ได้ไง
ไหน บ้าเหรอถือไม่ได้
เออ
อุ้ยเฮ้ยมันตีหาง
ผมตีไม่ได้เว้ยคุณผู้ชมไอ้เหี้ยอ๋อต้องตีข้างล่างเหรอ
ต่อได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยมันมาจอดกันดีโอ
โอ้ โอ้แย่ว่ะโอ้
ตาช่วยแล้ว
โอ้
ตาช่วยแล้ว โอ้เรียบร้อยตายแล้วตายแล้ว
รอเก็บเลเวลเลย
อ๋อ ไอ้เหี้ยนี่ Enderman ไอ้สัสมาเดี๋ยวผมฆ่า Enderman ให้แป๊บนะ เรียบร้อยตายแล้วเรียบร้อยตายแล้วไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
กับโลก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 ผมก็ถามก่อนเดี๋ยว
คือพวกเรามัน
ผมถามก่อนนะอยากได้อะไรอีกไหมอยากได้อะไรอีกไหมครับอยากได้อะไร
ได้แบบโหดเกินอะไรงี้
อยากได้อะไรอีกไหมก็บอกว่าอยากได้ปืน
อีกไหม อ๋อ
ขอปืนไม่ได้เลย
เออพี่จำว่ายังได้ปืนเนี่ย
ได้
จริง
<laughs> ได้
ถ้าขอแล้วไม่ให้ก็ไม่ต้องพูด
ไป
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไป
มีสูตรไหมมีสูตรไหม
เชด
ตาย
อุ้ย
เอ้ยพี่เฮ้ย ลองยิงใส่อันนี้ดิเอาไม่เป็นไรเนาะ
อุ๊ย
นี่ แล้วต้องให้ว่าอลังการซะหน่อยเฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์พี่
เมื่อกี้ตาหยอกเมื่อกี้ตาหยอก
นี่
อยาก
มีแม็กไหมอะ
เมื่อกี้
ได้กล่อง ม
อะไรเมื่อกี้ตะโยกด้วยโอ้โห
ี ซิกไหม อยากได้กล่องมีซิกไหมไอ้
อยากได้กล่องมีซิกไหมคืออะไรอะ มันคืออะไรวะกล่อง
กล่องมีซิกไม่รู้ดิพี่ไม่รู้จัก
มัน ทำได้ ทุกอย่างอ๋อไม่รู้จักด้วยเว้ย
ยังไงอะกล่องมีซิก
เชยอะเขาเชยอะนะเขาไม่ดูลิกมอร์ตี้อะเขาเชยอะมันทำได้ทุกอย่างครับผม
มันทำได้ทุกอย่าง เหรอ
โอ้ยไอสัตว์พี่
<laughs> กระสุนหมดอะ
กระสุนหมดเหรอ
ว้ายว้ายพี่
กระสุนหมดกระสุนหมดเหรอกระสุนหมด
ไหนกล่องมีซิกวะ
มันกระสุนหมดแป๊บนะ
เอออะไรคือกล่องมีซิกอะ
เอาไป
ไอพี่บังอ่ะโอ้
usable อันนี้ปะวะเดี๋ยวนี่ได้แล้วได้แล้วเห็นปะ
อุ้ย
นี่เป็นไง
เอ้ยมิสเตอร์มีซิก
ขอมันได้
อุ้ยเชี่ย
อะไรไปตีมันทำไม
งั้น เดี๋ยวตาไปแล้วนะไป
ไอสัตว์พี่อะไรเหรอไม่มีอะไร
ละบาย
ไประบาย
เอ้า
เอ้า
เอาของให้เอาของให้เอาของ
ทำให้อยากแล้วก็จากไป
ใช่ทำให้อยากก็จากไป
เอาของให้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 ครับเอาของให้แล้วก็เอาปืนให้เขาได้เอาปืน <laughs> เอาปืนให้พี่ตะบอลเอาไปเอาปืนให้พี่ตะบอล
พี่เขาให้ปืนอ้าว
ไม่เห็นพี่เหรอ
เฮ้ย
ยังไม่เห็นพี่จริงเลย
อยู่ดีก็เล่าได้เว้ยเอางี้ดีกว่านั้นผมทับคิวอย่างงี้ดีกว่า
ไม่เห็น
ปิดคลิปไปเลย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เอ้า
เอาล่ะครับถ้าใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายถ้าอยากให้แก้อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ ไปแล้ว